รถไฟฟ้าคันที่เราจะปล่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวรายละเอียดคันนี้ให้ทุกคนดูนะครับ
ก็คือเราสามารถตั้งได้ทุกเกียร์นะครับ ให้เกียร์1แบบไว้แม่บ้านขับได้ เกียร์2ซีแอบซิ่งนิดนึงได้ คันนี้แบต SK 55 แอมป์ก็จะขี่ได้ระยะทางประมาณ 120 กิโลนะครับคันนี้นะ แค่แบตมันก็ 30,000 กว่าบาทแล้วทุกคน ไม่รวมอย่างอื่นนะ <laughs> เกียร์โคตรแรง <laughs> คือใครที่ไม่เคยขี่อะมาลองขี่ทุกคนมันจะแบบมันจะดึงมากนะดึงแบบดูดิดูดิดูดิเฮียแม่งแรงจริงทุกคนแรงไม่ต้องลุ้นนะผมบอกเลย คันนี้ปล่อยอยู่ประมาณ 78,000 นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศละ ฟับฟับโอ้ยเหี้ยร้อย มีคำถามอะไรเกี่ยวกับคันนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวรายละเอียดคันนี้ให้ทุกคนดูนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปขี่ให้ดูด้วย ว่ามันวิ่งเป็นยังไงเกียร์1เกียร์2เกียร์3อ่ะเดี๋ยวลองหมอบเล่นให้ดูสักแบบ 200-300 เมตร เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะได้รู้ว่าแบบมัน จี๊ดจ๊าดสแวักแค่ไหนนะครับคันนี้ก็คร่าวๆนะครับทุกคนคันนี้ก็คือตัวรถเดิมๆมาอยู่ราคาที่ 43,500 ประมาณนี้นะครับ เพราะไอ้ตัวนี้เป็นตัวจดทะเบียนได้นะครับทุกคน นี่คร่าวๆเดี๋ยวเราไล่ ของแต่งให้ดูนิดนึง ก็จะประมาณนี้มีปั๊มบนนะครับ ซ้ายขวา แต่ว่าใช้ได้จริงทุกจุดนะทุกคน อันนี้เบรกอยู่เบรกได้จริงอ่ะ อันนี้ก็ปรับได้จริงหนืดได้หมดทุกอย่างนะครับทุกคนมีปั๊มกระปุกชาอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนนะครับทุกคน ขายึดแล้วก็ไอ้ตุ๊กตาจับแฮนด์นะครับแฮนด์คาร์บอน แล้วก็ไอ้ตรงนี้ แค่ตรงนี้ก็แพงนะทุกคนเนี่ย ก็ชุดอันนี้ก็ประมาณ 4,000 มั้ง อันนี้จำปั๊มบนจำไม่ได้ทุกคน เพราะทำมาสักพักหนึ่งนะว่า ปั๊มล่างก็จะเป็น 81 นี่นะครับ 81 ไต้หวันนะ สายสวิตนะครับ จานก็แต่งแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ว่าจานอะไร แล้วก็บูทลงบูทล้อนี่เปลี่ยนหมดนะครับทำใหม่หมด แล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อ JCGK นะ อันนี้เท่าไหร่วะ 2-3 พันครับ ล้อหน้าเดียวเนี่ย เป็นยางหน้ามันจะเดฟๆนิดนึง ยางหน้าก็เป็นยางซิ่งนะครับ แต่งนะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยน <laughs> คันนี้ เอาเป็นว่าเหลือแค่โครงนะครับทุกคนที่เป็นของเดิมนะ โครงกับชุดสี แล้วก็โช้คหน้านี่นะครับ ที่เป็นของเดิม อย่างอื่นนี่คือทำหมดนะครับทุกคน มีแค่โครงชุดสีกับโช้คหน้านี่แหละที่เป็นของเดิม แล้วก็มีจอ3หลักด้วย นี่นะ ในกล้องมันจะเห็นเป็นกระพริบนะ แต่ว่าชีวิตจริงไม่กระพริบนะทุกคน ชุดสีก็เลี่ยมๆเลยนะ ไม่เคยล้มไม่เคยอะไรนะครับทุกคน ไม่มีรอยอะไรเลย แล้วก็จะมีโช้คหลังนะครับ โช้คหลังอันนี้เป็น เขาเรียกโชว่าอะไรอะโชว่าเอาไปตัดขายกันทุกคน อันนี้อยู่ประมาณ 4-5 พันนะ แล้วก็ทำสีสปริงด้วย สปริงแดงแก้ว อีก 700-800นะครับ แค่สีสปริงสองข้างอะ สายก็เป็นสาย SC สยาม ปั๊มหลังก็เป็น 8.1 เหมือนกันนะครับทุกคน ขา CNC นะ คือแต่ก่อนอะทุกคน ตอนผมทำอะรถมันไม่ค่อยมีคนทำเว้ย ขาพวกขาอย่างเงี้ยแพงนะ พวกขาเงี้ยเป็นพันนะครับทุกคน ขาปั๊มหน้าขาปั๊มหลังเนี่ยเป็นพันนะครับทุกคน ก็คือเป็นขา CNC อะตอนแรกๆน็อตเลนนี่ก็ไล่เกือบหมดนะ มีแค่พวกนี้นะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ากลัวมันจะหลุด ความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย นะครับ ยางหน้าหลังทำเปลี่ยนหมดนะครับ ล้อหลังสวิงอาร์มก้างปลา นะครับ แล้วก็เห็นไหมเห็นอะไรไหม อันนี้ก็คือถาดแบตนะครับทุกคน ถาดแบตมิเนียมนะครับ ถ้าเราใส่แบตเดิมอะถาดเดิมอะมันใส่ได้ ถ้าแบตขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าคือของเราแบตขนาดใหญ่นะครับ คือขี่ได้ประมาณ 120 กว่ากิโลอะทุกคน ถาดแบตใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูพวกตัวเครื่องเลยแล้วกันสำหรับเกี่ยวกับความแรงนะ คัทเอาท์ 400 แอมป์ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่วะ 700-800 นี่แหละทุกคน 400 แอมป์ถ้าไม่ใส่คัทเอาท์ก็จะแรงกว่านี้นะครับทุกคน จะได้แรงกว่านี้ แล้วก็กล่องก็เป็น EM 150 SP นะครับ แบบปลดล็อกมาแล้วนะ คือกล่องตอนนั้นซื้อมา 6,000 กว่าบาท แล้วก็เอาไปปลดล็อกอีกนะครับทุกคน ล้อนี่ก็ 6-7 พัน ล้อ 3,000 วัตต์ก็ 6-7 พัน กล่องก็ 6-7 พัน แบตก็ 30,000 กว่า นะครับ แล้วก็เดินระบบอีกสายเมนอะไรคือเราเปลี่ยนหมดนะโครงเอาไปถ่างเชื่อมอะไรให้มันดีๆหมดนะครับทุกคน คันนี้คือทำมาจบๆพร้อมใช้นะ ส่วนใครที่ถามเรื่องชาร์จแบตนะทุกคน คันนี้ก็จะชาร์จอยู่ประมาณ หลายชั่วโมงอยู่นะ ก็คือถ้าซื้อที่ชาร์จเร็วกว่านี้ มันก็จะชาร์จเร็วกว่านี้ แต่แบตเตอรี่ผมกลัวว่ามันจะเสียเร็วไง เวลาเราขี่มาเราจอดชาร์จทิ้งไว้ มันก็ตื่นเช้ามาก็เต็มอะไรเงี้ยทุกคน คันนี้ก็ รวมๆแล้วทำไปแสนกว่าบาท ปล่อยแค่ 78,000นะทุกคน คันนี้ ส่งได้ทั่วไทยนะ สภาพเป็นอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปตัดเจอกันตอนขี่แล้วกันว่ามันจะดึงดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกัน
ก็คือเราสามารถตั้งได้ทุกเกียร์นะครับ ให้เกียร์หนึ่งแบบไว้แม่บ้านขับได้ เกียร์สองซีแอบซิ่งนิดนึงได้ พอแซงแบบพวกรถทำนิดหน่อยได้ แต่เกียร์สามนี่คือแซงได้เต็มบบอะต้องร้องอะบอกเลยเพราะมันขึ้นเร็วมากนะครับทุกคนรถไฟฟ้าขึ้นเร็วมากเร็วจริงๆ คันนี้ โฆษณาหน่อยคันนี้แบต SK 55 แอมป์ก็จะขี่ได้ระยะทางประมาณ120กิโลนะครับคันนี้นะนี่ อันตอนนี้แบตมี99 98นะครับมันจะเต็ม100แค่แบตมันก็ 30,000 กว่าบาทแล้วทุกคน ไม่รวมอย่างอื่นนะ คือได้ไปคุ้มๆมาทุกคนเนี่ยเกียร์หนึ่งเราขี่เล่นชิวๆได้ตามหมู่บ้านได้อะไรเงี้ยชิวๆได้ความเร็วหน้าไมล์เนี่ยตรงกับสูสี GPS เลยนะครับทุกคนเทียบเลย GPS อะเกียร์หนึ่งขี่ได้ประมาณ 100G อะทุกคนเนี่ยดูดิ ขนาดเกียร์หนึ่งบิดมันยังแรงนะ <laughs> เราข้ามขั้นเลยแล้วกันเกียร์สองนี้น่าจะวิ่งได้ประมาณ 120 130G นะที่ผมตั้งไว้นะครับ แต่เกียร์สามนี่บอกเลย <laughs> ใครไม่เคยขี่มีร่องอะทุกคนผมบอกเลยนะนี่นะเดี๋ยวนะ ดูดิดูดิ ดูดิอย่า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  เหี้ยโคตรแรงแต่ว่ามันขี่ตอนไหนเนี่ยมันเร้าใจทุกตอนเลยทุกคนคือมันแรงจริงอะ แรงแบบไม่ต้องลุ้นอะทุกคนแรงตามตังอะผมบอกเลยเห็นไหมดูนะ44นะมันจะขึ้น100เร็วแค่ไหน ดูดิแม่งบิดแม่งยกล้อเลยดูดิ100โอ้โหเหี้ยโคตรเร็ว สัตว์ เร็วจริง เร็วเหี้ย เร็วแบบโอ้โหเร็วจัดอะ เดี๋ยวดิ เอาเราไม่เอาเยอะแล้วกันนะ เพราะกลัว100ที่แบบ ขวาหน้าไม้เนี่ยตรงกับ G เลยนะทุกคนดูนะ1 2ไป ดูดู ดูดิเฮียเฮียเฮีย ถ้าสมมุติเราบิดออกตั้งแต่ตอนต้นน่ะแบบเราจอดออกไปเงี้ยมัน จะความเร็วมันจะขึ้นช้ากว่าตอนที่สมมติเราไหลๆประมาณ100นะถ้าเราไหลๆประมาณ100เราบิดเนี่ยมันจะไปแรงกว่าทุกคน เหมือนว่าไฟมันค้างในระบบอะ ดูดิดูดิ <laughs> อ่ะฮืออ่ะฮือ แม่งแรงจริงทุกคนแรงไม่ต้องลุ้นนะผมบอกเลยแต่ว่ามันก็สนุกดีแล้วกูจะปล่อยดีไปเนี่ย มันก็ขี่มันนะทุกคนแปลว่า บิดแซงรถธรรมดาได้แบบเหวออะหายอะลิบอะ เนี่ย ร้อยน่ะเนี่ยร้อยน่ะ ร้อยน่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขี่ประมาณ100ให้ดูนะแล้วเราบิดมันจะเป็นไงนะครับดูนะ50 60ไปดูดิดูดิเห็นปะเห็นปะ มันจะไปแรงกว่ามันจะไปแรงกว่า แค่ประมาณ100กว่าเมตร200เมตรเองนะประมาณ140 150 G นะครับทุกคน ก็ มานี่แหละ ไม่ มันก็ค่อนข้างแรงอ่ะ พอไอ้เหี้ยเข้าบ้านด้วยอ่ะ จู้ เหี้ยโคตรแรง คือใครที่ไม่เคยขี่มาลองขี่ทุกคนมันจะแบบมันจะดึงมากนะดึงแบบดูดิดูดิดูดิเหี้ย ดูดิเหี้ยเวลาแบบยิ่งขี่แรงเรายิ่งเปิดคันเร่งอ่ะมันยิ่งไปแรงทุกคน มันจะไม่เหมือนแบบว่า ตอนออกตัวมันจะแรงไปตั้งแต่ออกตัวมันอยู่ที่เราจูนแหละมันก็จูนได้เหมือนกันทุกคนอยากให้มันแรงผมสามารถจูนให้ได้นะ ได้หมดตามสั่งนะทุกคนคันนี้ปล่อยอยู่ประมาณ 78,000 นะครับส่งได้ทั่วประเทศละ ฟับฟับโอ้ยเหี้ยลอยโอ้ เอียงแรงเกิน ของแท้ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะดูกันเอาเองแล้วกันทุกคนพี่เอากับคันนี้ไหม มัน สองพี่หายฟาบโอเค มานี่ละทุกคน เข้าบ้านดีกว่าเฮียพอแล้ว มันไปแรงจริงนะทุกคนคือเล่นอยู่สนามอะ180 เมตรอะประมาณ130 140 G ได้นะครับทุกคน ของแท้ แล้วก็ปลอดภัยด้วยเราสามารถตั้งให้มอเตอร์เวลาเราเบรกอะมอเตอร์มันจะ gen แบบ มันจะช่วยเบรกอะเหมือน engine เบรกได้แล้วก็เวลาเรากำเบรกเนี้ยมันจะตัดให้เลยแบบว่าปิดกุญแจเปิดคันเร่งอะมันก็จะไม่ไปนะครับ ถ้าสมมุติเรากำเบรกอยู่เราบิดคันเร่งมันจะไม่ได้ คือมันต้องปล่อยเบรกแล้วก็บิดคันเร่งถึงจะไปนะครับก็ประมาณนี้ สำหรับรถไฟฟ้า อยากสอบถามอะไร มีคำถามอะไรเกี่ยวกับคันนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันโอเค จัดไป